ขอร่วมเป็นแรงกายแรงใจอีกหนึ่งวันในวันนี้ที่ร่วม ด้วยช่วยกัน ส่งมอบข้าวกล่องขนมน้ำไปยังโรงพยาบาลสนามเอราวัณหนึ่ง ศูนย์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ขอร่วม เป็นแรงกายแรงใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ได้มีพลังกายพลังใจในการทำงาน ต่อสู้ กับ วิกฤตครั้งใหญ่ในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีด้วยกันนะครับ ก็ขอ บุญกุศลได้คุ้มครองปกปักรักษา เจ้าหน้าที่ หมอพยาบาลทุกๆท่าน ได้ผ่านพ้นวิกฤต โควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอเอาใจช่วย และก็ขอให้ ทุกๆท่านทุกๆครอบครัว ฝ่าฟันวิกฤตไปได้ด้วยดีด้วยกัน และขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ